ย่างเร็วๆย่างเร็วๆย่างเร็วๆย่างบ่ทันแล่นโลดมันสิบ่ทันพู้นไปแล้วไปแล้วเร็วๆพู้นล่ะมันย่างนำก้นกันรวยๆไปแล้วพู้นอูฐเร็วๆอูฐอูฐ อูฐเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะบ่แม่นอูฐหนูนำโพนนำปวกเด้อจ้า นี่ก็อยู่หน้าบ้านเนาะย่างออกมาจากหน้าบ้านก็เลยมาพ้ออูฐพอดีก็มื้อนี้ก็สิพาไปเลี้ยงอูฐนี่ล่ะจ้า เดี๋ยวจะบอกไว้ก่อนเด้อค่ะเลี้ยงอูฐอยู่นี่อูฐเขาเจ้าเป็นสัตว์สงวนเด้อจ้า เขาจะไม่ให้เข้าใกล้อูฐในเป็นที่ฟาร์มนำฟาร์มอูฐนะเขาเจ้าสิบ่ให้เข้าใกล้ เพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่เราไม่รู้ว่าโรคอะไรน่ะจะไปติดเชื้ออูฐเขาไหมหรือว่าอูฐน่ะจะเอาเชื้อมาแพร่ที่คนไหมมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างเคร่งครัดหน่อยนึงเนาะเฮาก็เลยบ่ได้เข้าใกล้ตัวอูฐจริงๆหรอกแต่ว่าก็สิพามาจริงๆแล้วเขาเจ้าก็สิบ่ให้ถ่ายบ่ให้ถ่ายเลยแหละค่ะเพราะว่ามันเป็นของของของส่วนตัวเนาะอืมของต้องห้ามเขาแต่เราก็อยู่ตรงไกลๆตรงข้ามกันกับถนนอีกฝั่งหนึ่งเฮาก็นั่งอยู่ข้างๆเบิ่งไปโลดแต่ว่าแมงวันอิหยังก็หลายหลายเต็มอยู่จ้าการที่สิกินอูฐก็บ่ค่อยเป็นเรื่องที่ปกติเพราะว่าอูฐสิได้กินเฉพาะคนที่สูงอ่ามียศสูงหรือว่าในการในงานต่างๆจึงค่อยสิมีการกินอูฐเออแต่ว่านมอะกินได้นมอะนี่นี่ก็หน้าบ้านเฮานี่ล่ะจ้าพามาเลี้ยงอูฐมื้อนี้เพราะว่าเราจะไม่ได้อยู่แถวนี้อีกต่อไปแล้ว <laughs> เราจะย้ายที่พักใหม่ก็สิย้ายเข้าในเมืองแล้วล่ะค่ะนี่ก็มาเป็นเนาะเทื่อสุดท้ายพามาเบิ่งอูฐพามาเบิ่งบ้านนอกนี่ล่ะค่ะแต่ก็อยู่ในเขตของตัวเมืองค่ะตัวเมืองหลวงค่ะแต่ว่าอยู่สุดเขตเมืองหลวงเฮาเลยนี่ล่ะค่ะบรรยากาศของการมาเลี้ยงอูฐไปไปเฮาย่างย่างไปก่อนหาฮ่มเซาจักคราวหนึ่งจักสิมีฮ่มบ่โล่งไปหมดนี่ล่ะจ้าทะเลทรายแต่ไม่มีทรายอูฐน้องเขาก็จักบ่ฮู้ว่าสิกินอิหยังล่ะเนาะเบิ่งแหน่หญ้าก็บ่มีพอเส้นแต่เหลือโตนแต่เหลือโตนแต่ว่าสัตว์อูฐมันก็เป็นสัตว์ที่ทนความร้อนจ้ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้สุนันท์ Channel พามาข้างนอกค่ะมื้อนี้มื้อนี้มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายค่ะบ่แม่น <laughs> สุนันท์ Channel ค่ะ อยู่ซาอุดิอาระเบียค่ะมื้อนี้มาเลี้ยงอูฐจ้า พามาเลี้ยงอูฐนู่นค่ะอูฐแดดก็ร้อนๆหน่อยหนึ่งเนาะก็มาเลี้ยงอูฐจักหน่อยหนึ่ง แดดร้อนเปรี้ยงๆ บ่มีต้นไม้พู้นล่ะค่ะอูฐ เพราะว่าเขาเจ้าบ่ให้เข้าใกล้อูฐค่ะ เพราะมันตื่น มันตกใจ มันบ่กินหญ้า มันก็สิ คือจั่งงัวบ้านเรามันสิไล่คนจั่งซั้นแหละค่ะ เราก็มา มาเบิ่ง เขาเจ้าจริงๆแล้วเขาเจ้าก็บ่ให้ถ่าย อืม ก็เลยลองมานั่งอยู่ตรงข้าม เบิ่งอูฐค่ะ
ก็อย่างที่รู้เนาะว่าอูฐมันเป็นสัตว์ที่มักความร้อน มันอยู่ทนความร้อนอยู่ทะเลทรายเนาะ เบิ่งแหน่มันก็ยืนตากแดด แดดร้อนร้อนคักอีหลี อุ๊ย ขี้ผู้ใด บ่แม่นขี้ข้อยเด้อ ขี้อูฐ นู่นตรงนู้นก็มีคนเลี้ยงอูฐนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าเขาเอากับข้าวเอาน้ำเอาอิหยังอะใส่ไว้เทิงหลังอูฐเนาะค่ะ เวลาเขาสิเอาก็ให้มันนอนลงให้มันล้มลงจั่งซั้นแล้วเขาเจ้าก็เอาของ เอาของอยู่ของกินน่ะนะที่ฝากไว้กับตัวมันนั่นแหละค่ะ เพราะว่าบ่มีมาต้นมงต้นไม้แขวนคือจั่งบ้านเราเด้อ
ไปแล้วเด้อจ้า จะกลับแล้วค่ะ ลาแล้วค่ะ เพราะมาเลี้ยงอูฐแป๊บหนึ่ง โอ้ล่ะค่ะ อูฐอยู่ข้างหลังนู้นนะ เจอกันจ้า ไปแล้วค่ะ
ฝากด้วยนะคะ หากชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป ว่าสิพาไปเที่ยวหม้องใดสิพาไปไสอยู่ซาอุดิอาระเบียเนาะ อีกบ่กี่มื้อเราก็สิย้ายเข้าในเมืองแล้วล่ะจ้า นี่ก็บ่มี
ไปแล้วจ้า
ได้พามาเที่ยวอีกแล้วเด้อ ทะเลทราย
กลับเข้าบ้านแล้ว
บ๊ายบายกับรูปอูฐนะคะ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ